รอความกันก่อนเนาะ
จำนวนแล้วก็ พิเศษของ ก็
สังเกตว่าถ้าเรามา
พี่ออมนู่นเลยนะ
เดี๋ยวมาเยี่ยมมาเยี่ยม
เป็นคนที่ไหนนะ
เป็นคนจังหวัดตาก
ขนาดนี้เลย สุดยอดเลย
ค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลขอเชิญท่านคณะกรรมการสักการะพระพุทธรูปประจำสถานศึกษาขอเรียนเชิญ
มีชื่อเสียงด้วยผลงานในระดับประเทศหลายประการ บุคลากรมีความเห็นสมควรจัดสร้างพระพุทธรูปและศาลาประดิษฐานพระพุทธรูป
วางศิลาฤกษ์สร้างศาลารูปทรงไทย และจัดสร้างพระพุทธรูปขนาดหน้าตักกว้าง ห้าสิบเก้า นิ้ว ปางประทานพร ฐานบัวคว่ำ บัวหงาย
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ค่ะ
โอ้ กดแล้วมัน ครับที่ที่ที่ดังนี่เมื่อกี้มันคือลงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
หมดแล้วครับตอนนี้
<laughs> ถึงไว้
กำลัง
ไปสงสัย อาหารตาล
และที่เราได้รับชมไปนั้นก็คือการแสดงชุดลำฟ้าหยาด
เสียใจ แล้วไม่โมมาเคยเองก็เปลี่ยนที่เจ้านั้นพอใจจับไปใส่กับไผมีอันใดก็ต้องบอกเพื่อประคองเฮาเฮา แต่วันนี้
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามที่ที่เด่นก็คือเรื่องงานฟาร์มก็จะเป็น โครงการจัดการเรียนการสอนของ วิทยาลัยได้ให้พื้นที่ ห้าสิบ ไร่สำหรับทำฟาร์มข้าวโพดเดียว มาประยุกต์มา ผลิตข้าวโพดหวานที่วิทยาลัยของเรา แล้วก็ข้าวโพดหวานนี่ก็มีคุณค่าทางอาหารสูง มีประโยชน์ แล้วก็ สารกลางเชียงใหม่ โรงพยาบาลอะไรไป
ขายขายผลผลิตจะให้เราให้ไม่เต็มที่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำถามนะครับว่าเกษตรฟาร์มนี่ สามารถปลูกได้แต่ข้าวโพดหรือเปล่าหรือเป็นพืช ถึงเรียก พืชสตรอเบอรี่เป็นพืชภาคหนาวเพราะเขาต้องการความเย็น สิบห้าถึงสิบแปด องศาเพื่อสร้างตาดอก สร้างตาดอกนี้เขาสร้างแค่ยี่สิบถึงสามสิบวันพอเขาเป็นตาดอกมา มันก็สามารถออกมา
ทีนี้แต่บ้านเรามันร้อน
ทีนี้ทำไงใช่ไหมครับตอนนี้ผมกำลังคิดกับเพื่อนว่า
คือคือถ้าถ้าถ้าเราทำเนี่ยมันก็ต้องดูตลาดใช่ไหมล่ะ
ครับ
ทีนี้ตลาดบ้านเราเนี่ยสตรอเบอรี่มันชับผิด เออมันต้องการศึกษาแต่รุ่นน้องลองปลูกฝังดู
ครับ
ลองปลูกแอปเปิลเนาะแอปเปิลขายได้ตลอดปีอ่ะ แล้วมันมีได้ตลอดด้วย แต่ว่าสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะ
โครงการใหญ่ มีห้าโปรเจกต์ มีมะเขือเทศสตรอเบอรี่ ทฤษฎีใหม่เห็ดแล้วก็
สตรอเบอรี่ อ๋อเกษตร เกษตรทฤษฎีใหม่ ไปชิมหน่อยชิมหน่อย ขายดีมาก
สินค้าจ่ายตังค์ คือในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพครับ ต่างๆ แล้วก็พามวลสมาชิกเข้าชมรมแล้วก็นำไปประกวดระดับจังหวัดระดับภาคระดับชาติ
ที่สุดยอดที่สุดนี้
ที่สุดยอดเลยครับ
ห้องศึกษา เป็น โครงการอะไร ใช่ ใช่ใช่ใช่
เขาจะเวียนไปแต่ละเกษตรครับ
ไม่ใช่อะไม่ใช่เวียนนะอย่าโกหก
เวียนครับ
ไม่ใช่เวียนนะ
สัมมนาและโครงการหารายได้ระหว่าง
ไม่ไม่หมายถึงไอ้เรื่องของการเลี้ยงมังกร ได้ได้ได้ส่งมาที่ชุมชน
ให้คำคำแนะนำของเกษตรกร ใน บางสาขาเช่น ตัวอย่างก็ จ้างคนมาตัดหญ้า
เช่น เฮ้ย จริงอ่ะ เขาว่าอย่างนั้นเหรอแต่ได้ยินหนึ่งที่ว่ามะเขือ มะเขือแข้งคมเนี่ยไม่แม่นะมาแวง มาละคม ตัวนี้คือข้อได้เปรียบของของเด็กทางเกษตรทางทางทางเกษตรเขาจะเขาจะเก่งใช่ไหม เก่งต้องชื่นชมชื่นชม ขบวนการจัดการเรียนการสอนของเกษตรตรงนี้จะดี
ทำขึ้นมาใหม่ ทำมาไม่ไม่เซ็นโอ้ไม่เซ็นไม่เซ็นที่อ่ะเซ็นแต่นักเรียน
ยอมรับว่าปลูกนี้จะมาแปรรูป
ทำเฉยๆนะไม่ได้บอกสรรพคุณเนาะ เออเอาให้แน่ๆนะ นะ เอาไงเนี่ย
ยี่สิบห้าสิบหก
ฝากฝากตั้งนิดนึงนะสมส ที่จะเข้าเนี่ย ด้าน ที่สี่กับด้านที่ห้าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะ ละเล่มเนาะมันก็จะเป็นคูณด้วยสองใช่ไหมก็กลายเป็นสองร้อย สองร้อยชิ้น แต่ทีนี้มันไปคูณด้วยน้ำหนักคือ ศูนย์จุดห้า มันก็เหลือร้อยไม่ใช่อย่างนั้น หารถ้าจำนวนชิ้นมากกว่าจำนวนคนหารด้วยจำนวนชิ้น นั่นเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี่คือสองร้อยใช่ไหมท่านสองร้อยชิ้น คูณด้วย ศูนย์จุดห้า ก็คือเหลือร้อยใช่ไหม หารด้วยจำ
มีประโยชน์กับเรานะ
เอ้าสมมติว่าชิ้นชิ้นมากเดิมนี่เดิมนี่คือสมมติว่าชิ้นมากด้วยจำนวนคนคือหารด้วยร้อย หารด้วยร้อยก็คือได้มาร้อยหารด้วยร้อยก็คือหนึ่งแต่คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ก็คือ ของเด็กเรื่องของเด็กการงานวิจัยมาหน่อย ฝากฝากลูกศิษย์เราหน่อย ตัวเนี้ยกรรมการผู้ตรวจท่านจบคนง่ายๆไม่ถูก ของครูล่ะไม่ใช่ของครูทำเต็มรูปแบบเลยใช่ไหมท่านเห็นใช่ไหมแต่ของเด็กทำไมปล่อยทั้งๆที่คุณค่ามันน่าจะแต่พอปรากฏว่าพอมาดูตรงนี้ปุ๊บ คุณค่ามันเป็นไง คุณค่ามันมันมันไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องต้องสำคัญที่จะมีปัญหา ตืดตืดหยุดแค่นี้ มันควรจะต้องเขียนอย่างน้อยสักสามแผ่นแล้วเขียนแล้วควรจะต้องมีอะไรด้วย อ้างอิงอ่ะ ใช่ไหมมี reference ถ้าคุณค่ามันจะโอ้ยเพิ่มขึ้นมาเลย พูดง่ายๆคือคือตัวนี้คะแนนเต็มสิบมันก็คือศูนย์ศึกษาปัญหาก่อนถูกไหม ใช่ไหมถูกต้องเนาะถ้าเราพูดตัวนี้ฝากฝากท่านด้วยต้องต้องต้องดูให้ให้ละเอียด แล้วก็ ต้องต้องดูบทมันมีแต่คุณค่ามันมันลดลง เยี่ยมเลย ไอ้หม้อตัวนั้นทำอะไร สุกสม่ำเสมอดีครับ เพื่อ ไม่เป็นไร ปี๊บ ของทองเพชรมันจะปี๊บเลย ผมฝาก แล้วโอ้หอม
ตอนนี้มีจังหวะ ตอนแรกก็เอาหลังออกมาก่อน
ลอง ลองลองลองมา เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ต้องเกิดเกษตร เหรอเอาถ้าเราเราเราถ้าไข่ไม่มีเชื้อล่ะ อย่าตัวเด้อ อย่าตัวเด้ออย่าตัวเด้อ อย่าตัวกันเด้อตาฟาเรนไฮต์คือกี่องศาเซลเซียส แน่ใจนะคำนวณยังไง ไม่ไม่วิธีคำนวณอ๋อดูตรงกัน เออเข้าท่าไม่ต้องคำนวณเรื่องอะไรต้องคำนวณ
ใช่ไหม โอ้ จริงด้วย
เยี่ยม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 
ใช่สามสิบแปดไหมล่ะ
ถ้าร้อยก็คือสามสิบ ก็เป็น แต่ว่ามันจะต้องมี มันเกิดจากอะไร เป็นหลอก ไม่หลอกอ่ะ เนาะ โอ้
ถึงเราจะมัดปลายยังไงมันก็ไม่ไม่ดังครับมันต้องมีส่วนหนึ่งเพราะงั้นต้องต้องใช้น้ำหนักช่วย
เพราะ
พวกนี้
ต้องมัดต้องมัดอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับ
ถ้าถ้าเป็นตรงๆก็ไม่ดัง
ไม่ดังครับถ้าเส้นยาวไม่ดัง
มันเขาเรียกภูมิปัญญาภูมิปัญญาเมืองนอกไม่ของชาวบ้าน
ตอนนี้เราจะสื่อในวงการเราต้องสื่อเป็นธุรกิจ
ใหญ่กว่าครับใหญ่ อันนี้ตัวนี้ก็คือ แต่ตัวนี้นี่เลขหนึ่งมันมีหัว มันก็เลยมันก็เลยแต่ว่า ตรงนี้ปลอดสารพิษเออ
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ มีพระราชดำรัส ให้ประชาชนชาวไทยได้มี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยการเพิ่ม
ตัวนี้
ไม่อยากจะถามเด็ก
เด็กลูกตอบ
ตอบได้ไหมตอบได้ไหม
นี่นะครับวิทยาลัยเกษตร ได้
ห้องเดียวกันหมดเลย
ครูก็จำลูกศิษย์ไม่ได้ เป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับ พรุ่งนี้ผมจะอยู่ที่นั่น
นี่เป็นตัวอย่าง
เหมือนที่อะไรที่หนองหานที่เข้าไปนั่น
ใช่ครับน้องหานก็น้องหานก็คล้ายๆเราแต่ของเราเนี่ย
เราสามารถเปิดแล้วได้ใช้เอาขวดมากรองมาใช้ได้ครับ ซึ่ง ในการนี้เรา ของเราลงไปเราสามารถใช้ได้เพราะเราป้องกันเข้า
ถ้าเหม็นนี่แสดงว่าเน่า
อืมจริง จริงไม่รู้สึกกันว่า ผู้จอย ผู้จอยที่ชนะเพราะอะไรผักไม้ตลาด นี่แหละก็เขาเรียกว่าเอาเศษไม้ มาปั้นเป็นเงินเป็นทอง
เพิ่มมูลค่า
どうぞよろしくお願いします。
大专二年级的学生，谢谢。
ดิฉัน นางสาวศิรินันท์ ศรีเสมอ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้น
สะดวก ผู้อำนวยการ และบริหารงานตามฝ่ายต่างๆ ของวิทยาลัยคือ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบริหารทรัพยากร ฝ่ายแผนงานเทคโนโลยีภูมิทัศน์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ได้ดำเนินการศึกษา ผู้เรียนเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอระบบ และพัฒนาระบบข้อมูลอย่างต่อเนื่อง มีกระบวนการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสถานศึกษามีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และปฏิบัติได้ รวมทั้งมีการจัดบริหารสวัสดิการต่างๆ ให้แก่บุคลากรดำเนินการร่วมกัน เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคมชัดเจน ชุมชนให้การสนับสนุนวิทยาลัยอย่างเหมาะสมต่อเนื่อง รวมถึงการคติที่ดีต่อสถานศึกษา ด้านที่ห้า พอใจคุณภาพของผู้สำเร็จการศึกษา ผลงานเด่นด้านบริหารจัดการ หนึ่ง การทำความร่วมมือ การทำความร่วมมือจัดการเรียนการสอนระหว่างศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดมหาสารคาม
ท่านผู้ช่วย บัวศรีผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเขาวง ท่านณัฐวิทย์ สิริ รัตน์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นซึ่งเป็น อนุกรรมการและเลขานุการท่านวรชายกิติพรหม นะครับท่านผอ.ประณีต เลือดสุกุณีซึ่งเป็นประธานกรรมการและก็บุคลากรวิทยาลัยเกษตร เทคโนโลยีมหาสารคามก็ขอ
สารคาม ท่านที่เจ็ด อาจารย์แสงชัย ประภาชวา
นี่ลัสกุณี ต้องบอกว่าคุณลุง <laughs> ที่นับถือ ผมอยู่เติบโตมาจากคุณลุงได้สอน วิชา ท่านผู้อำนวยการรู้สึกสะดวกซึ่งก็จริงๆก็ท่านก็ได้สร้างสมผลงานมาร่วมกันคือรู้ปุ๊บเลยอะนะหรือว่า ห้องผ่าตัดของเรานี่เรียกว่าห้องผ่าตัดของเขาห้องปาดปาดที่หลีเลยเนาะ <laughs> ต้นก่อนนะครับ ท่านแรกคือท่าน ท่านท่านเป็นรองที่หนึ่งด้านนักศึกษานะครับ ต่อไปท่านณัฐวิทย์สิริ รัชดานันท์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ นี่ก็ตำแหน่งใหม่ๆ ต้องการอาชีพ กุมภวานะฮะทีนี้ ท่านจะ ไหนเลย บังเอิญท่านอาจารย์เบญจมาศ พลสุวรรณนะฮะ ท่านทำหน้าที่รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจขอนแก่นเนี่ยก็ต้องขอชื่นชมท่านที่ท่านประสบผลสำเร็จก็คือได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้
นำเรียนคณะกรรมการนะครับเกี่ยวกับชุมชน นะครับที่ได้ร่วมพัฒนาเกี่ยวกับสถาน การ อาจารย์ก็จะมีนะครับ ส่วนเรื่องที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในส่วนที่ เรียกว่าเป็นเป็นแผนก็แล้วกันในการให้ข้อมูลนะครับ